ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะค่ะก็ผลคำิติฉัยออกมาแล้วนะคะดิฉันก็ขอน้อมรับนะคะคำพิจารณาของศาลนะคะแล้วก็ต่อจากนี้ก็จะมีได้หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะประมาณระยะเวลาน่าจะไม่น่ใจเหมือนกันแต่ว่ามีเวลาประมาณสิบห้าวันที่จะชี้แจงนะคะ ดิฉันเองก็จะทําให้เต็มที่นะคะในการที่จะบอกความตั้งใจที่แท้จริงนะคะว่าเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมาว่าความตั้งใจเจตนาจริงๆเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยว่าดิฉันตั้งใจทําเพื่อประเทศชาติเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของเราเพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกๆคนเพื่อสันติภาพนะคะที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเรานะคะดิฉัน ั่นใจในสิ่งนี้มากๆแต่วิธีการที่ดิฉันทำเนี่ยอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใครหลายๆคนนะนะคะก็แต่อยังไงก็ตามเนี่ยดิฉันก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้นะคะว่ามันเป็นความตั้งใจเป็นความพยายามเกินเกินหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นะนะคะที่ที่จะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆเจตนาไม่มีอยากได้อะไรของตัวเองเลย นะคะแล้วก็คิดอย่างเดียวว่าทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวายทำยังไงที่จะไม่ต้องสู้รบกันทหารไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะคะเพราะฉันเองก็คงรับไม่ได้ถ้าพูดอะไรกับทางผู้นำแล้วทาให้เกิดผลเสีย เกิดการทะเลาะหรือเกิดการโกรธเคืองนะคะอันนั้นก็เป็นความตั้งใจจริงๆถ้าถ้าลองฟังดูจริงๆก็จะเข้าใจว่าไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็จะใช้เวลาอาที่สามารถชี้แจงได้เนี่ยชี้แจงให้ได้อย่างครบถ้วนนะคะก็ต้องเอขอขอบคุณนะคะทุกทุกท่านที่ส่งกําลังใจนะคะแล้วก็ต้องขอเอ ตั้งแต่เมื่อคืนมาเนี่ยนะคะก็มีคนส่งกําลังใจมาแบบอย่างไม่ขาดสายนะคะน,นี่ต้องขอขอบคุณมากๆแล้วก็ต้องขอโทษนะคะพี่น้องคนไทยทุกๆคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้หรือรู้สึกโกรธเคืองนะคะดิฉันเองขอยืนยันอีกครั้งว่าตั้งใจทําเพื่อประเทศชาติจริงๆนะคะก็ ต้องขอโทษในวิธีการถ้าไม่ไม่ไม่ไมถูกใจใครหลายคนนะคะก็แน่นอนว่าหลังจากนี้ค่ะช่วงเวลาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะดิฉันเองก็ยังทําเพื่อประเทศชาติได้ต่อไปค่ะในฐานะคนไทยคนหนึ่งแน่นอนนะคะแล้วก็ยินดีนะคะยังมีแรงกายแรงใจเต็มครบ100%นะคะพร้อมที่จะทํางานต่อนะคะไม่ว่าอยู่ในตําแหน่งไหนก็ตามอยู่ในฐานะไหนก็ตามก็ยังเป็นคนไทยคนหนึ่ง เหมือนเดิมนะคะแล้วก็พร้อมทาเพื่อประเทศชาติเต็มที่ทุกนาทีค่ะก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ